สวัสดีครับ ไทรทันครับ สุดยอดรถกระบะครับ ทั้งทางด้านความแรง การเกาะถนน ระบบส่งกำลัง และ การลุยออฟโรดครับ พอพูดแบบนี้มันก็จะต้องมีปัญหากับท่านที่นิยมยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงครับ ในการทดสอบอัตราเร่งนะครับ ก็คือความแรงนั่นแหละ ที่ระยะ quarter mile ชัดเจนครับ เพราะว่า ทุกที่ทุกการทดสอบไทรทันก็ชนะครับ ชนะทุกทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo Ranger D-Max แล้วก็พวกรถเจ๊กแม้แต่รถฟาเวของเยอรมันนะครับ ไทรทันก็ชนะครับ แล้วมันไม่ใช่ไทรทันแบบว่าตัวญี่ปุ่น สองร้อย กว่าม้านะครับ มันเป็นแค่ตัว ตัวธรรมดาแบบที่ขายในบ้านเราเนี่ยแหละครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ม้านะครับ ก็ชนะครับ ทิ้งเป็นทุ่งครับ แรปตง Raptor อะไรนี่โอ้ย โอ้โห เป็นช่วงคันนะครับ หลายช่วงคันนะครับนะ ที่จะใกล้เคียงหน่อยก็มี D-Max สามจุดศูนย์ นะครับ จะโดนทิ้งประมาณช่วงคันกว่าๆครับ โอ้เรื่องความแรงนี่ มันชัดเจนเลยล่ะครับว่า Mitsubishi Triton นี่คือที่สุดของความแรงของรถกระบะครับ ขับ สี่ นะครับ ตัวท็อปอ่ะนะอืมมันคือที่สุดแล้วนะครับ ตัวท็อปของเจ้าอื่นนี่เทียบไม่ติดเลยครับ การ ลุยออฟโรดครับ ก็ชัดเจนอีกครับ เพราะว่าทดสอบจากที่ไหนสำนักไหนในโลกนะครับ ไทรทันชนะครับ ก็คือสามารถ ผ่านอุปสรรคได้ มากที่สุดเร็วที่สุดอะไรก็ตามเถอะนะครับ ไทรทันก็ชนะอีกครับ เพราะว่าไทรทันมีระบบขับเคลื่อนที่ ประเสริฐที่สุดครับ นั่นก็คือระบบที่มันเป็น โฟร์ เอช แบบ full time อะครับ ขับ สี่ แบบ full time ก็ได้ ขับ สี่ แบบ part time ก็ได้ หรือจะขับ สี่ แบบแรงฉุดสูง รอบต่ำก็ได้ หรือที่เรียกว่า สี่ แอล นะครับ ส่วนไอ้ขับ สี่ แบบ part time นี่ก็จะเป็น สี่ เอช แอล ซี นะครับ ก็คือ สี่ เอช แล้วก็ล็อกนะครับ โอ้สุดยอดครับ มันเป็นรถที่สุดยอดจริงๆนะครับ ในหลายประเทศเนี่ยเขาก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนั้นเลยนะครับ เพราะว่ารถมันสุดยอดครับ โดยเฉพาะประเทศที่มันทุรกันดารอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการรถที่ มีสมรรถนะสูงครับ ปลอดภัยในการเข้าโค้งในการบุกป่าฝ่าดง ลุยทะเลทราย ทะลวงหิมะอะไรโอ้ มันก็ต้องเป็นไทรทันเท่านั้นเลยครับนะ โอ้โห การทรงตัวครับ การทดสอบการหักหลบการเข้าโค้ง ความสะเทือนอะไรโอ้ไทรทันก็ชนะอีกเช่นกันครับ ชนะทุกทุกรุ่นครับ นี่มันคือสุดยอดรถกระบะเลยครับ ไทรทันเนี่ย ไทรทัน สี่ ดี ห้าสิบหก เนี่ยแหละครับ แล้วก็ไทรทัน สี่ เอ็น สิบห้า สี่ เอ็น สิบหก ครับนะ มันคือยอดรถจริงๆนะ ครองความเป็นยอดรถมาตั้งแต่ โอ้นานนมครับตั้งแต่สมัยที่บ้านเรา เรียก แอล สองร้อย นะครับ แต่ที่เมืองอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นเขาก็ยังเรียก แอล สองร้อย กันอยู่ครับเขาบางที่เขาก็ไม่เรียกไทรทันนะครับนะ มันก็ เป็นสุดยอดรถครับ ในแต่ละที่ในโลกครับ มันมีความนิยมแตกต่างกันครับ อย่างในไทยเราก็จะนิยมเจ้าตลาดนะครับ ก็คือ Toyota กับ Isuzu แต่ในบางที่เขาก็นิยม Mitsubishi หรืออาจจะนิยมนิสสันก็ก็มีบางที่เนี่ย อย่างในอเมริกาเนี่ย ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย โอ้โห นิสสันนี่คือเจ้าตลาดนะครับ ขายขายแบบเทน้ำเทท่าเลยล่ะครับ ขายดีครับ นิสสัน ในบางประเทศอย่างนิวซีแลนด์ หรือประเทศในอเมริกาใต้ประเทศทางยุโรปเหนืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิยมไทรทันนิยมมิตซูบิชิครับ มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าคนแต่ละที่เขาก็มีความนิยมแตกต่างกันไปครับ ถ้าท่านไม่ได้ใช้ไทรทันก็ไม่ต้องเสียใจครับ มันก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับ อันนี้มันเป็นแค่การทดสอบครับ ถึงรถที่ท่านใช้อยู่จะ สู้ไทรทันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่การทดสอบนะครับ มันก็มันก็ต้องจะใช้อะไรนี่เราก็ไม่ได้ไปเลือกใช้อันที่ว่ามันชนะหรืออะไร เราก็ใช้อันที่เราชอบเราอยากใช้ก็แค่นั้นเองครับ <laughs> นะมันก็ไม่ต้องเสียใจ อันนี้บางก็แค่มาเล่าให้ฟังครับว่าถ้าพูดถึงสุดยอดรถกระบะขับสี่ตัวท็อปนะครับ มันก็ต้องเป็นไทรทันครับ เพราะว่ามันคือสุดยอดจริงๆนะ ในสแกนดิเนเวียเนี่ยประเทศแถบสแกนดิเนเวียเนี่ย หิมะมันลงตลอดนะครับ แล้วก็ถนนหนทางก็อย่างที่เล่าไปบ่อยๆว่ามันก็เป็นกรวดเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ แล้วก็มีน้ำขงน้ำแข็ง ทางเดียวที่จะรอดก็คือมันต้องใช้ไทรทันครับ อย่างอื่นนี่ลงข้างทางหมดนะครับ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ ในประเทศอ่านิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์นี่ก็ ก็ประเทศเขาก็อยู่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ ไม่ก็ไม่รู้เป็นไงบางไม่เคยไปนะครับ นิวซีแลนด์น่ะเขาก็นิยมไทรทันไทรทันนี่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนั้น ส่วนบางที่ก็ไทรทันก็ขายเป็นอันดับสองก็มีนะครับ บางที่ขายไม่ดีมันก็มีนะอ่าอย่างเจ้าตลาดเนี่ย เจ้าตลาดในบ้านเราเนี่ยในบางประเทศนะครับ ขายได้คันหนึ่งเนี่ยในรอบสามปีนี้เขาจัดงานฉลองเลยนะครับ คือแบบมหัศจรรย์มากใครใครที่ซื้อรถรุ่นนี้แทบจะได้รับการตั้งอนุสาวรีย์เลยนะครับ คือแปลกมากอ่ะสำหรับเขาอ่ะเขาคิดว่า เขามันไม่น่าใช้อ่ะนะเขาก็จะไปซื้อนิสสันไปซื้ออะไรแทนนะ แต่เจ้าตลาดนี้ขายไม่ได้เลย มันก็มีมันไม่ใช่ว่าเจ้าตลาดในบ้านเราคือเจ้าโลกนะครับ เจ้าโลกมันก็เจ้าโลกนะครับ เจ้าตลาดก็เจ้าตลาดมันก็แล้วแต่ที่ที่ไหนนะครับนะ แต่ที่มันแน่ๆนอนๆเลยก็คือว่าถ้ามันพูดถึงสมรรถนะพูดถึงอัตราเร่งพูดถึงความแรงความเร็วสูงสุด พูดถึงการ ลุยเนี่ยไทรทันมันคือที่สุดครับนะ แล้ว ถ้าท่านแบบยังไม่รู้จะตัดสินใจอะไรท่านก็ซื้อไทรทันครับนะง่ายๆ แต่ถ้าท่านตัดสินใจแล้วเนี่ยท่านก็ไปซื้อที่ท่านตัดสินใจก็ง่ายๆครับ ไม่ต้องเสียใจนะมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องใช้อะไรที่มันเป็นที่สุดนะนะบางก็พูดไปแล้วนะครับ มันก็บอกอะไรหลายอย่างนะครับ ถ้าถ้าคิดได้นะครับว่า จริงๆแล้วอะไรมันเป็นอะไรครับ มันก็ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะขายดีขายไม่ดีในเพราะว่าการขายดีขายไม่ดีมันก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ มันก็เหมือนกับกิจกรรมบางอย่างเนี่ย มันได้รับการเลือกมาเยอะแต่ว่า มันมันไม่ดีก็มีนะครับไอ้บางอันที่ไม่ได้รับการเลือกมา แต่ว่ามันดีก็มีนะครับ มันก็แล้วแต่นั่นแหละนะ อืม ก็เอาสรุปว่า ไทรทันคือที่สุดของรถกระบะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ